สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ตอนนี้เมษานิยายเสียง เปลี่ยนโลโก้ช่องใหม่แล้วนะคะ เน้นเป็นสีพาสเทล ให้คุณผู้ฟังได้สดชื่น มีความสุขทุกครั้ง ตอนที่ได้ฟังนิยายสนุกๆ จากทางช่องค่ะ คุณผู้ฟังคะ ใครที่ยังไม่กดติดตาม กดติดตามให้เมษานิยายเสียงหน่อยนะคะ เพราะหนึ่งการติดตามของคุณ นั่นหมายถึงหนึ่งกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงาน ให้เมษานิยายเสียง พัฒนาฝีมือ ทั้งในด้านการคิดไอเดียการแต่งนิยาย ทั้งในด้านการอ่านและการพากย์เสียง ให้คุณผู้ฟังติดตามเมษานิยายเสียงไปนานๆเลยนะคะ คุณผู้ฟังคะ กดติดตามหรือยังคะ หากคนไหนกดติดตามแล้ว และยังไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากเมษานิยายเสียง กด Subscribe กระดิ่งติ๊งๆไว้นะคะ แล้วมาเจอกันนะคะ คุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน เมษานิยายเสียง ไม่มาบ่อย แต่มานะ แถมยังมาพร้อมกับความสนุก แน่นอนค่ะ แล้วเจอกันนะคะคุณผู้ฟัง